จะบอกชีวิตคร่าวๆนะ ของพลันพัฒน์ อินตนัย ว่าทำไมถึงมายืนถึงจุดนี้ได้ เคยหนีออกจากบ้านตั้งแต่เล็กตั้งแต่เป็นเด็ก ไปติดเพื่อนที่ไม่ดี ไปเล่นสิ่งเสพติด โดนจับ โดนตี เคยโดนชกท้องมาก่อน เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อน10 กว่าคน ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็ก เราตามเขาไม่ทัน เราไม่ทันคน แล้วก็ไปเป็นเด็กแว้น สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา ไปเป็นเด็กแว้น ก็เอาไปทุบตู้โทรศัพท์สาธารณะ ไปเอาถังขยะมาลากเอามาเล่นกลางถนน ไปไล่ตีเขาไล่ฟันเขา ตัวเองก็เกือบตายเหมือนกัน ที่ฟันหลอก็เพราะโดนตีจนสลบ อยากเอ็กซเรย์นะ อยากตรวจสุขภาพ แต่ว่าไม่มีเงิน เคยตีกับผู้ชายมาเยอะ แล้วก็เจ็บตัวมาเยอะ เกือบตายก็เยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขอบคุณอะไรดี ที่ทำให้เรามายืนถึงจุดนี้ได้ มายืนถ่ายวิดีโอแบบนี้ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขอบคุณอะไร ตอนนี้ชีวิตมีแต่ความอดทน เหงาก็อดทน ไม่มีแฟนก็อดทน อย่างน้อยๆ ก็อยู่กับครอบครัว อยากใช้ชีวิตกับครอบครัวอยากอยู่กับเขาไปนานๆเพราะเขาเลี้ยงเรามา ถึงเขาจะเลี้ยงเราตามใจ แต่เขาก็เลี้ยงเรามาเขาไม่ยอมให้เราอดหรือลำบาก เขาสอนความลำบากให้เราเสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะจบไม่สูงแต่เขาก็เอาประสบการณ์ชีวิตของเขามาสอนเรา บางครั้งเราก็ฟัง บางครั้งหนูก็ฟัง แต่บางครั้งหนูก็เถียงเขา หนูไม่อยากให้เขาพูดถึงเรื่องเก่าๆ นี่หนูก็เลิกดมกาวแล้ว เขาก็พูดดีด้วย เขาอยากให้หนูเป็นคนดี เดี๋ยวจะทำให้ได้โน้ตบุ๊กก่อนโน้ตบุ๊กเอาไปซ่อมอยู่ให้ได้โน้ตบุ๊กก่อน จะ ทำเป็น จะทำแบบอะไรล่ะเดี๋ยว คิดไม่ค่อยออก จะทำเรื่องจริง ของพลันพัฒน์เป็นแบบฉบับการ์ตูน วาดรูปไม่เก่งหรอก แต่ว่าก็พอที่จะทำ คลิปและตัดต่อลง YouTube ได้ เพราะว่าเรียนคอมพิวเตอร์มา นี่ไม่ได้แตะคอมพิวเตอร์มาหลายปีแล้ว ตอนนี้บอกตามตรงว่ามีภาระเยอะ น้องก็ต้องเรียนหนังสือแม่ก็ไม่สบายป้าก็ไม่สบาย อยากให้เขาไปหาหมอ อยากหาเงินทำประกันให้เขา ถ้าเสียเขาไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่า จะเสียใจขนาดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเสียใจขนาดไหน ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่แล้ว สังคมให้โอกาสเราแล้ว เราประพฤติตัวใหม่แล้ว ครอบครัวเขาก็อยากให้เป็นคนดีอยากให้เลิกดมกาว เราก็จะทำเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเราเองสุขภาพของเรามันจะได้ดีขึ้น หมอจะได้ปรับยาให้เราน้อยลง นี่เราก็กินยาจิตเวชมา5 ปีแล้ว อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอยากทำการ์ตูน อยากทำเรื่องจริงของพระลานพัฒน์ Intanai เป็นฉบับการ์ตูน อยากให้เขารู้ว่าชีวิตพระลานพัฒน์ ผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ใช่ว่าจะมาดูถูกกัน คนดูถูกกันมันไม่ใช่คนหรอก มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตอนนี้บอกเลยว่าไม่ได้ดมแล้ว ใครไม่เชื่อก็ช่าง จะทำให้เขาเห็น จะพิสูจน์ตัวเองให้เห็น แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่า ปุ๊บปั๊บ เราต้องใช้เวลาของเรา ตอนนี้โสด แฟนไม่มี แต่ก็อยู่กับครอบครัว ถึงเหงาก็อดทน รอ ติดตามกันเยอะๆหน่อยนะ คอยดู ชีวิตจริงของพระลานพัฒน์ Intanai ฉบับการ์ตูน พวกคุณจะได้รู้ว่า คนที่คุณดูถูก เขา ก็ผ่านชีวิตร้ายๆมาเหมือนกัน สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วคิดเสมอ ว่า เก็บมันไว้เป็นบทเรียน แต่บางคนเขาก็ไม่อยากให้พูดเรื่องเก่าๆหรอกแต่ว่าเราก็อยาก ทำ ตัดต่อวิดีโอของเรา ลง YouTube ตอนนี้เรามีแต่มือถือ แต่งเพลงได้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีค่ายเพลง เราไม่ร้องเองหรอกเราจะให้คนอื่นเขาร้อง เพราะว่าสมองเราไม่ดี หลงหลงลืมลืม เราจะให้คนอื่นเขาร้อง แต่ต้องขึ้นชื่อเราว่าเราเป็นเนื้อเพลงเป็นชื่อเรา ตอนนี้ยังไม่มีค่ายเพลง เพราะว่า ช่วงโควิดแบบนี้ มัน จะออกจากบ้านมันก็ยากใช่ไหมล่ะ บ๊ายบายแค่นี้แหละ